ถามหรอกว่าทำไมถึงไม่ส่งกลับประเทศจีนครับเจไม่ต้องถามหรอกเจไม่ต้องถามเจไม่ต้องถามทำไมวะกระบวนการ <laughs> นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ มีคนบอกว่าขยันพูดหน่อยเหอะเป็นวิทยาทานแก่ประชาชนอีเจมึงก็ลุกขึ้นมาพูดสิอีเจ มึงเป็นใครเนี่ยผัวกูก็ไม่ใช่แม่กูก็ไม่ใช่พ่อกูก็ไม่ใช่มานั่งสั่งให้กูขยันพูดเนี่ยฮะอีเจมึงเป็นใครฮะ ฮะอีหลวยฮะตะหลวยหลวยหลวยเธอเป็นใครหลวยหลวยเป็นใครหลวยถึงมาสั่งดร.มัลลิกาเนี่ยขนาดผัวกูยังไม่กล้าสั่งกูพ่อกูยังไม่เคยสั่งกูเลยแล้วมึงเป็นใครอีหลวยมาสั่งกูเนี่ยอีนี่ มึงจะขยันอะไรกูจะขยันกูจะขี้เกียจก็เรื่องของกูชีวิตกูไม่ใช่ชีวิตมึงอีหลวยมึงอยากพูดมึงก็เปิด ติ๊กต็อก พูดของมึงเองสิอีหลวย แหมมึงมาสั่งดร.มัลลิกา อีห่า นายกรัฐมนตรียังไม่กล้าสั่งกูเลยเมียนายกรัฐมนตรียังขยันขยันไม่กล้าสั่งกูเลยมึงเป็นใครอีหลวยมานั่งสั่งกูให้ขยันพูดขยันพูดมึงเป็นใครอีหลวย มึงก็ไปสั่งลูกสั่งผัวมึงพูดสิหลวยหลวยมึงก็ไปสั่งลูกสั่งผัวมึงโน่นมาสั่งกูหาพ่อมึงเหรอเอออีนี่อีหลวยอยู่ดีไม่ได้ว่าดีอีนี่มานั่งแซะกูเออซึ่ง